เตรียมสอบ GED มีขั้นตอนอะไรบ้าง มาดูกัน 1. เปิด Account ในเว็บไซต์ ged.com โดยกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน ตามข้อมูลในพาสปอร์ต ติว GED กับ The Planner บริการเปิด Account ให้ด้วย 2. GED สามารถเข้าสอบได้ตั้งแต่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หากอายุไม่ถึง 18 ปี จะต้องมีเอกสารยินยอมจากผู้ปกครองก่อน 3. ติวสอบหลักสูตร GED ทั้ง 4 วิชา ได้แก่ GED RLA Math Science และ Social Studies เลือกติว GED ระยะสั้น 90 ชั่วโมง at The Planner ติวครบ จบทุก part หากสอบไม่ผ่าน เรียนซ้ำ ฟรี 4. เข้าสอบ GED Ready ที่เป็นข้อสอบเสมือนจริง ให้ได้ขั้นต่ำ 155 คะแนน จึงจะมีสิทธิ์เข้าสอบจริงได้ 5. สมัครสอบที่เว็บไซต์ ged.com โดยเลือกวันสอบได้ตลอดปี ทุกวันและเวลาทำการ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละสนามสอบด้วย ถ้าติวสอบ GED กับ The Planner บริการสมัครสอบให้ 6. เข้าสอบ GED ในสนามสอบที่สมัครไว้ และใช้พาสปอร์ตในการยืนยันตัวตนเข้าห้องสอบ 7. รอรับผลสอบทั้ง 4 วิชา ภายใน 2 วันทำการ 8. รอรับ transcript และ Diploma แบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน 14 วัน และแบบ Paper ที่ต้องยื่นขอกับทางศูนย์สอบโดยตรง ภายใน 7 วัน หลังได้รับ e-transcript และ e-diploma แล้ว ติว GED at The Planner คอร์สติวระยะสั้น จบม.6 ใน 1 เดือน นักเรียนสอบผ่านแล้วกว่า 2,000 คน สอนเนื้อหาสอบล้วน ครบทุกวิชา การันตีสอบไม่ผ่านเรียนซ้ำ ฟรี อายุ 16 คว้าวุฒิม.6 ทำได้ที่ The Planner Education สมัครติว GED แอดไลน์ at The Planner ได้เลย กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน